กลับมาพบกับเนื้อตัวก่อนชก วิเคราะห์ก่อนเกมโดยใหญ่ลำนารายณ์และในเทปนี้ครับเนื้อตัวก่อนเกมในศึก ONE Friday Fight หรือ ONE ลุมพินีครั้งที่ หนึ่งร้อยสิบ ประจำวันศุกร์ที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้ครับถ่ายทอดสดในทุกแพลตฟอร์มของ ONE Championship ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป และคู่นำในรายการครับเป็น muaythai ในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปอนด์ครับวรพลลูกเจ้าพ่อโลงต้มครับหรือวรพลสอเดชพันธ์นะครับชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปอนด์พอดีพิกัดครับอิยัสมูไซเยฟมา หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดสี่ ครับซึ่งคู่นี้ครับอิยัสมูไซเยฟทำน้ำหนักไม่ได้ตามพิกัดที่ตกลงไว้จึงต้องยินยอมจ่ายค่าชดเชยน้ำหนักให้กับวรพลครับโดยทั้งคู่เห็นพ้องต้องกันครับที่จะดำเนินการแข่งขันต่อไปวรพลครับจะแบกน้ำหนักทางด้านของอียัสมูไซเยฟถึง สี่ ปอนด์เลยก็ตามวรพลครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรและไฟล่าสุดชนะคะแนนนักสู้ชาวตุรกีโซเนอร์เซนครับส่วนอียัสมูไซเยฟครับนักชกชาวรัสเซียครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรไฟล่าสุดคือการชนะน็อกซูเปอร์บอลวันของโอม เอ็ม บี เค ในยกที่สองวันนี้ครับดูจากรูปร่างเนื้อตัวก็ต้องบอกว่าส่วนหนาของทางด้านนักมวยรัสเซียครับอียัสดูจะได้เปรียบดูจะหนาดูจะพองกว่าทางด้านของวรพลอย่างเห็นได้ชัดนะครับวันนี้เจอกับวรพลเรื่องหมัดเนี่ยเจ้าตัวทนได้แน่ถ้าจะแพ้คือตัวเล็กกว่าแบบมากๆแรงปะทะเป็นรองแบบมากๆวรพลมีสิทธิ์แพ้แต่ถ้าเป็นประเภทแบบหมัดหนักเนี่ยผมดูว่าต่อยทางด้านวรพลไม่ลงครับคู่นี้ผมชี้ไปทางวรพลน่าจะดีกว่าทางด้านของอียัสมูไซเยฟ คู่ต่อมาครับเป็น muaythai ในพิกัดรุ่นฟลายเวทไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับสมิงดำ เอ็น เอฟ ลูกสวนมาหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์พอดีพิกัด อาเมียร์นัสลีจากอิหร่านมาหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์สมิงดำปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรไฟล่าสุดคือการชนะคะแนนนักสู้จากเมียนมาครับโมเทตอ่องในขณะที่อาเมียร์นาซิลีจากอิหร่านครับปัจจุบันอายุ สามสิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรไฟล่าสุดคือการแพ้คะแนนให้กับเสกสรรอขวัญเมืองดูจากรูปร่างเนื้อตัวก็ต้องบอกว่ารูปร่างของนักชกไทยครับเป็นรองทุกมิติเป็นรองอย่างเห็นได้ชัดครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนครับว่าอาเมียร์นาซิลีรายนี้ถือว่าเก๋าแบบโหกระดูกขัดมันเลยทีเดียวนะครับน่าจะเคยเป็นแชมป์อ้อมน้อยด้วยหายหน้าหายตาไปจากสังเวียนเลือดไม่น้อยกว่า สอง ปีในขณะที่สมิงดำมีการเคลื่อนไหวขึ้นชกอยู่ตลอดนะครับสภาพร่างกายตรงจุดนี้ครับสมิงดำดีกว่านาซิลีนี่หายไปนานครับกลับมาชกในรอบสองปียังไม่รู้ครับลูกผีลูกคนกลัวว่าโดนทางด้านของสมิงดำนี่เบียดหนักๆอาจมียุบมียอมชี้ไปทางสมิงดำครับชกอยู่สม่ำเสมอน่าจะดีกว่านักชกชาวอิหร่านอาเมียร์นาซิลี คู่ต่อมาครับเป็น muaythai ในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ครับแหลมสิงห์สอเดชพันธ์มา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง ในขณะที่คู่ต่อสู้ครับพันศักดิ์ววรรณทวีครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสี่ แหลมสิงห์ครับปัจจุบันอายุ สามสิบ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรไฟล่าสุดคือการแพ้คะแนนให้กับเก้าแต้มแฟร์แท็กพันศักดิ์ครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรไฟล่าสุดชกในรูปแบบมวย ห้า ยกครับชนะคะแนนคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองแต่ถ้าเป็นสถิติในวันนะครับชนะคะแนนดีเซลสอดดำเนินวันนี้รูปร่างใกล้เคียงครับดูเหมือนว่าทางด้านของแหลมสิงห์จะลอยกว่านิดๆครับแต่ยังชอบไปทางพันศักดิ์ครับอาวุธหลักเหลี่ยมเนี่ยหลากหลายกว่าครับเชื่อว่าเสียดสีไปแล้วพันศักดิ์น่าจะอาศัยหลักเหลี่ยมที่ดีกว่าครับเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะแหลมสิงห์ไปได้ชี้ไปทางพันศักดิ์ครับ คู่ต่อมาครับเป็น muaythai รุ่นหนึ่งร้อยหกสิบปอนด์ครับฉัตรเพชรโรงเรียนกีฬาลำปางครับมา หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดหก ในขณะที่คู่ต่อสู้ชาวเมียนมาครับทุนมินอ่องมา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสี่ ฉัตรเพชรไม่เคยชกในรายการวันมาก่อนนะครับปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรล่าสุดชกในรายการแฟตแท็กไฟครับเอาชนะน็อกอาบูฟัตซูแฮนในยกที่สองส่วนทูมินอ่องครับปัจจุบันอายุ สิบแปด ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตรไฟล่าสุดครับโดนอับเดลดาลีเซฮิดีเตะก้านคอแพ้น็อกในยกที่สองดูจากรูปร่างก็ต้องบอกว่ารูปร่างของทูมินอ่องนี้ได้เปรียบนะครับใหญ่กว่าทางด้านของฉัตรเพชรโรงเรียนกีฬาลำปางอย่างเห็นได้ชัดครับแล้วก็ชกในกติกานี้รูปแบบนี้มายาวนานหลายไฟแล้วมีกระดูกอะขอขายชาตินะครับชี้ไปทางทุนมิงอ่องครับกติกานี้รูปแบบนี้ชกมาแล้วหลายไฟครับมีความทนทรหดครับน่าจะดีกว่าฉัตรเพชรโรงเรียนกีฬาลำปางครับ คู่ต่อมาครับ muaythai ในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ครับซุปเปอร์ซับบางแสนไฟขับมา หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดแปด คู่ต่อสู้ชาวโมร็อกโกครับโมฮัมเหม็ดดาวิกมา หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสี่ ซุปเปอร์ซับครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรไฟล่าสุดชกในรูปแบบมวย ห้า ยกครับแพ้คะแนนให้กับเพชรมหาโชคกิจเมืองนนท์ตาฟิกครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตรไฟล่าสุดชกในรายการวันครับแพ้คะแนนให้กับอัสซาตูลาอิมากาซาลีเอฟคู่นี้ก็ยังดูว่ารูปร่างช่วงชกของนักชกชาวต่างชาติครับดูจะได้เปรียบทางด้านของนักชกไทยอยู่อย่างเห็นได้ชัดครับแถมเคยชกมาแล้วครั้งหนึ่งครับเรียกว่ามีกระดูกในรูปแบบนี้อยู่พอสมควรคู่นี้ยังชอบไปทางโมฮัมเหม็ดตาฟิกครับน่าจะดีกว่าทางด้านของซุปเปอร์ซับบางแสนไฟคลับ คู่ต่อมาครับ muaythai ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์โตโยต้าอีเกิล muaythai ครับมา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง คู่ต่อสู้นะครับยอดอุดร บี เอส muaythai มา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง เรียกว่าน้ำหนักนี่เท่ากันนะครับแต่รูปร่างช่วงชกดูเหมือนจะไม่เท่ากันครับโตโยต้านี่อายุ ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรไฟล่าสุดชนะน็อกเดชอนันต์วอเวียงสะในยกที่สามส่วนยอดอุดรครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรไฟหลังแพ้น็อกให้กับตีใหญ่วันของโอม ดับเบิลยู เค โอ ในยกแรกวันนี้รูปร่างก็ต้องบอกว่าโตโยต้าได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดและเราก็เห็นฝีมือของโตโยต้ามาแล้วหลายไฟครับเรียกว่าเป็นนักชกจอมทุ่มเทอาวุธดุดันกล้าแลกกล้าได้กล้าเสียดูแล้ววันนี้ยอดอุดรเล็กกว่าครับและฟอร์มใน ONE ดูเหมือนว่าโตโยต้านี่จะทำผลงานได้ดีกว่าด้วยคู่นี้ครับชี้ไปทางโตโยต้าอีเกิล muaythai ครับ คู่ต่อมาครับเป็นคู่เอกในช่วงอินเตอร์ครับ muaythai ในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์คมอาวุธ เอฟ เอ กรุ๊ปมาพอดีพิกัดครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์คู่ต่อสู้ชาวตุรกีครับโซเนอร์เซนมา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดแปด คมอาวุธปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรไฟล่าสุดแพ้น็อกให้กับเสือคิมสจโต้งปาจีนในยกที่สองโซเนอร์เซนครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรไฟล่าสุดแพ้คะแนนให้กับวรพลลูกเจ้าพ่อลงต้มคู่นี้รูปร่างก็อย่างที่เห็นครับชัดเจนครับทางด้านของโซเนอร์เซนดูจะทั้งยาวทั้งใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัดครับแต่วันนี้ครับเจอกับคมอาวุธก็ถือว่ากระดงกระดูกมวยนี่พอสมควรครับน้ำอดน้ำทนหัวจิตหัวใจถือว่าใช้ได้ไฟที่แพ้น็อกให้กับเสือคิมก็ต้องยอมรับว่าลงเพราะศอกนะครับ ถ้าแค่หมัดเนี่ยดูท่าทางแล้วไม่น่าจะเอาทางด้านของคมอาวุธอยู่ครับคู่นี้ผมยังดูว่าคมอาวุธครับน่าจะเตอครับลูกเตอลูกเบียดลูกบดครับดีกว่าทางด้านของโซเนอร์เซนโซเนอร์เซนนี่ทำได้เป็นพระเอกครับแต่พอโดนบ้างเนี่ยออกทรงผู้ร้ายนะครับชี้ไปทางคมอาวุธครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะโซเนอร์เซนจากตุรกีไปได้ muaythai ในพิกัดหนึ่งร้อยหกสิบสามปอนด์ครับอายาอักบาลีมา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ในขณะที่คู่ต่อสู้นะครับเฟอร์นันโดอะมายาช่างได้หนึ่งร้อยหกสิบสามปอนด์อายาอักบาลีครับจากอิหร่านอายุ ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรไม่เคยชกในรายการ ONE ครับแต่ฟอร์มหลังนี่ชนะคะแนนคู่ต่อสู้มาส่วนเฟอร์นันโดอะมายานะครับจากอาร์เจนตินาอายุ ยี่สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตรไฟล่าสุดแพ้คะแนนคู่ต่อสู้มาครับไม่เคยชกในรายการ ONE เช่นกันคู่นี้ยังชอบมวยตัวใหญ่กว่าอย่างอาญาอักบาลีครับปะทะน่าจะดีกว่าแถมมีฟอร์มเคยชกในเมืองไทยด้วยนะเรียกว่ามีกระดูกในเมืองไทยฉะนั้นครับแหมน่าจะดูได้เปรียบทางด้านของนักชกชาวอาร์เจนตินาอยู่เล็กน้อยนะครับชี้ไปทางนักมวยชาวอิหร่านอักบาลีครับ คู่ต่อมาครับ muaythai ในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์ครับซูปาเยจันจากเมียนมามา หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดหก คู่ต่อสู้ชาวญี่ปุ่นครับมูกะเซโตะมา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดสอง ซูปาเยจันนะครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรไฟล่าสุดชกแบบคิกบ็อกซิ่งครับแพ้คะแนนให้กับแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินหมูกาปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรไฟล่าสุดแพ้น็อกให้กับเอมุยมวยเมียนมาในยกที่สองแพ้น็อกแบบเรียกว่าดุเดือดเลยครับจังหวะนั้นนี่เป็นจังหวะเขาเรียกว่า double knockdown นะครับต่างฝ่ายต่างโดนโดนนับแปดครับแต่มูกะลุกไม่ไหวครับเอมุยลุกไหวครับหมูกะโคจรมาเจอกับมวยเมียนมาอีกแล้วนะครับแต่มูกะครับในวันนี้ครับดูเหมือนจะได้เปรียบในเรื่องของช่วงชกส่วนสูงครับยังชอบไปทางมูกะครับแหมถ้าไม่พลาดโดนแบบไฟที่แล้วยังไงก็ดูว่าน่าจะเหนือกว่าชี้ไปทางมูกะเซโตะครับน่าจะดีกว่าซูปาเยจัน คู่ต่อมาครับคิกบ็อกซิ่งในรุ่นสตรอเวทพิกัดไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ครับ หูเยจากจีนมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสี่ ครับในขณะที่ริวกิคาวาโนะมา หนึ่งร้อย ยี่สิบสามจุดแปด คู่นี้รูปร่างใกล้เคียงกันนะครับ แต่ฟอร์มหลังของนักชกชาวญี่ปุ่นครับแพ้คะแนนคู่ต่อสู้ที่ญี่ปุ่นแม่ในกติกานี้รูปแบบนี้ดูยังไงแล้วนักมวยญี่ปุ่นก็น่าจะดีกว่าทางด้านของนักมวยจีนนะครับ ดูจากสถิติที่ผ่านมาก็เหมือนว่ามวยจีนจะแพ้ทางมวยญี่ปุ่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับริวกิคาวาโนะน่าจะดีกว่าหูเยจากจีนครับ เอ็ม เอ็ม เอ ในรุ่นมิดเดิลเวทพิกัดไม่เกิน สองร้อยห้า ปอนด์นะครับ อีวานนิสดิสกี้มา สองร้อยสองจุดแปด ในขณะที่คู่ต่อสู้ชาวอุซเบกิสถานครับคูชินแบตโบซาโบเยฟครับมา สองร้อยหนึ่งจุดแปด อีวานจากรัสเซียครับ อายุ ยี่สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตรไฟล่าสุดชนะน็อกเควินเชิร์ตในยกแรกในรายการ ONE เนี่ยแหละครับ ในขณะที่คู่ต่อสู้ชาวอุซเบกครับฮูซินเบกครับ อายุ ยี่สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรนะครับ ไม่เคยชกในรายการ ONE มาก่อน คู่นี้ผมชอบไปทางอีวานครับ ทุบนี่ทีต่อทีดอกต่อดอก อีวานดูท่าทางแล้วน่าจะหนักกว่าครับ ชี้ไปทางอีวานจากรัสเซียครับ น่าจะดีกว่าคูชินแบตจากอุซเบกิสถาน และ เอ็ม เอ็ม เอ คู่แรกครับ พิกัดรุ่นไลท์เวท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์นะครับดิเอโก คาราโดมา หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดสี่ ในขณะที่คู่ต่อสู้ชาวไอร์แลนด์ครับ เซดอบบินมา หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดสี่ ดิเอโกจากโปรตุเกสครับ ปัจจุบันอายุ สามสิบสี่ ปีครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร ล่าสุดชนะ submission คู่ต่อสู้มานะครับ ในขณะที่เชดอบบินครับ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรครับ พยายามหาข้อมูลแล้วไม่เจอนะครับ ก็เหมือนว่าจะมีไฟต์ต่อสู้ในแบบสมัครเล่นครับ แต่ก็ดูแล้วแหมไม่น่าจะเท่าไหร่ ฉะนั้นครับคู่นี้ครับยังชอบไปทางมุมแดงครับ นักชกจากโปรตุเกสครับ เดโก้ คาราโดครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของเนื้อตัวก่อนชก วิเคราะห์ก่อนเกมโดยใหญ่ลำนารายณ์ในศึก ONE ลุมพินีครั้งที่ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ วันศุกร์ที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบในคอนเทนต์ของเราครับ ฝากกดติดตามมวยเด็ดสังเวียนเดือดได้ในทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ